สวัสดีครับผม Nok BangBo ครับวันนี้โหยมาเล่นเกม Dragon Ball Z ครับเฮ้ยไม่ใช่ดิ เกม Fortnite ครับแม่งมี Dragon Ball ด้วยไอสัตว์ Dragon Ball Super ไอเหี้ยผิดหวังนิดนึงครับแม่งน่าจะเป็น Dragon Ball Z ไง คือต้องเข้าใจผมโตมา กับ Dragon Ball Z ไงไอเหี้ย Dragon Ball Super แม่งรู้จักตัวเหี้ยเลย ก็เลยถอยบูมากับเบจิต้ามาครับต้องขอโทษคุณต๋องด้วยนะครับ แม่งขายมัดรวมกันไอสัตว์ เบจิต้ากับบูมา ส่วนโงกุล หรือหงอคง มัดรวมกับไอตัวเหี้ยนะผมไม่รู้จักไอตัวเนี้ยไอบอสใหญ่ภาคซูเปอร์ คือ ไม่รู้จักจริง ก็เลยถอยเบจิต้าบูมาเลย วันนี้เลยเอาบูมามาเล่นก่อนโอ้โหดีโคตรดีใจเลยไอ้เหี้ย แต่ก็ผิดหวังนิดนึง เดี๋ยวหาปืนก่อนไอ้สัตว์ อย่าโมแต่โม้อยู่เดี๋ยวตาย ว่าจะเอาตัวเดียวก็นี่กระไรอยู่ว่าเอามัดรวมแม่งเลย มี quest ทำเพียบครับ ทำ quest เสร็จแม่งได้เทพเจ้ามังกรด้วย แดกคิวก่อน เดี๋ยว ปาชิวใส่ต้นไม้สองกระป๋องแล้วแม่งมันจะงอกขึ้นมาอีก กระดอเอ้ยปืนโหลด รอตั้งนานไอสัตว์แม่งกว่าจะเล่นได้ อาวุธก็มีข้างหลังมีกระดองผู้เฒ่าเต่าครับ แล้วก็มีไม้ตีก็เป็นไม้เท้าผู้เฒ่าเต่า ส่วนบูมานี่มันจะมีสเกลเตอร์เอ้ยไม่ใช่ดิไอเรดาร์หาได้ไอดราก้อนบอลน่ะ ไอแขวนข้างหลังแต่มันแจกฟรีเราต้องไปทำ quest เอา แล้วทำ quest ครบ7ครั้ง7 quest มันจะได้ เทพเจ้ามังกรแบบเป็นเครื่องร่อนนะครับ เฮ้ย bounty แม่งแบบใหม่ว่ะ เอ้า bounty อะไรวะ ช่างแม่งหาของก่อนนะเหี้ย มันมีอะไรมาใหม่เพียบเลย แพ็คโงกุลก็ได้ตัว โงกุลแล้วก็ไอตัวเหี้ยอะไรไม่จำชื่อได้มัน เป็นบอสภาคซูเปอร์ แล้วก็มี กระบองของหงอคงห้อยข้างหลังแล้วก็ เอามาตี หินนะ แล้วก็ท่าเบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่ามี3ขั้นครับ ผมทองแล้วก็ อะไรไม่รู้สีฟ้าสีเงินเหี้ยแม่งข้างหลังผมไม่รู้จัก เด็กยุค90ไงดูก็ดาวบันแซดก็ไม่ได้ดูละ ผมเลิกดูตั้งแต่ตอนเซลล์ตาย หายางก่อน โม้ด้วย ไอ้เหี้ยตัวละครแม่งเสือกเป็นเหมือนนารูโตะเนี่ยแต่ก็ช่างแม่งอะ ถอยมาแล้วอะ ลุ้นแทบตายมันนึกว่าจะมีหมายเลข18มีหมายเลข18นี่กดครบเลยล่ะ เสือกเป็นบูม่าก็ยังโอเควะ คิดว่าน่าจะมีเพิ่มอีกผมว่าในอนาคตคงไม่มีแค่4ตัว อ้าวบาวตี้เผยนี่ว่ะ บาวตี้แบบใหม่ไป เดี๋ยวกำลังตื่นเต้นไอ้เหี้ย โอ้ยโหลดตั้งแต่ 3:30 กว่าจะเล่น แม่งเล่นไม่ได้ อะไรวะเนี่ยแคปซูลอะไรวะ โอ้บาวตี้เหี้ยอันแค่นี้ดีแล้วได้หาง่ายหน่อยไอ้สัตว์ อันก่อนแม่งวงมาเลอะเลย แม่งอยู่ท่าเรือ กูได้สลิงแล้วไม่ใช้ละ เครื่องร่อนขายมีเมฆสีทอง แล้วก็มี ไอ้ ไทยชีนไอ้เครื่องอะไรยานอวกาศกลมๆครับผมไม่รู้ เรียกชื่อไม่ถูก เฮ้ยเห็นกระโดดแวบๆเมื่อกี้ จุดมันอยู่ตรงนี้แหละ กดไม่ได้ว่ะกดได้ที ยิงมาจากทางนั้น ที่ไหนวะ เดี๋ยวมาตายตั้งแต่เราแรกนะ เจอตัวแล้วกูเจอตัวมันแล้ว ปืนโหลดอีกอะ ปังเรียบร้อยครับ บาวตี้หาง่ายหน่อยสัตว์วงแม่งเล็ก เปิดต่อเลย อยู่ไหนวะ มันยังไม่เผยว่ะ มาแล้วมาแล้ว อยู่เหมือง ไป let's go เหมือง เราไปล่าบาวตี้กัน ถ้ารอบหน้าปล่อยมีขอหมายเลข18นะครับผู้พัฒนาขอร้องอะ โคตรชอบอะ จีจี้ก็ได้ ไอตัวนั้นเรียกอะไรวะ ไอที่กุยลินไปพามาให้ผู้เฒ่าเต่าตั้งแต่ตอนเด็กหมายตอนเด็ก จำชื่อไม่ได้ที่มันมีสองร่างร่างโหดกับร่างดี ไอสัตว์แม่งไปกลางน้ำแล้วไว้หาย เบลตี้แม่งเล็กไง แต่วงใหญ่แบบเมื่อก่อนแม่งก็หายากอย่างนี้ง่ายเลยเนี่ย ดิ่งหาอย่างเดียวอะ บูมามาแล้วจ้าบูมาตอนนี้กำลังขับรถหาดราก้อนบอล ก็สรุปแล้วก็ไม่ได้หาดราก้อนบอลครับแค่ทำ quest เฮ้ย เฮ้ยมีเวลาขึ้นเต่าเลยเว้ย ไอสัตว์ มา บูมาไม่มีพลังพิเศษแต่มีแต่ปืน บูมามีแต่ลูกปืนแจก บูมามีแต่ลูกปืนแจกนี่เอาไปไอสัตว์มันยิงได้ไงวะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวปาชิวก่อน ก้อนเมฆ ทำอะไรได้วะ ว้า เมฆสีทอง คนที่คู่ควรเท่านั้นถึงจะขี่ได้ แต่กูกลับไปที่เดิมก่อนเอาของ โอเคเมฆสีทองเอาไว้ขี่ เดี๋ยวเก็บของก่อน กูใช้สลิงเหมือนเดิมดีกว่า ตอนนี้กูต้องหาชิวแดกให้เต็มก่อน เพราะอาจจะตายได้ กูต้องได้ที่หนึ่งคลิปนี้ ประเดิม เปิดตัวบูมา มีคนเห็นกูหนึ่งคน กูต้องรีบแดก รีโหลดกระสุนให้พร้อม ตรงฝั่งนู้นมีรถกระบะคันลำ คันหนึ่งไอ้เหี้ยลิ้นรวนมาแล้วเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น รอบหน้ามึงจะเอาอะไรมาวะเนี่ยเทพมรณะเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เราต้องไปดู มันเป็นรูปแคปซูลอะแคปซูลที่บูมาใช้อะ เปิดมันได้แล้วเปล่าวะ ปึ๊บเนี่ยโลโก้บริษัทไปเลย อะไรวะเนี่ย ไอ้ก้อนเมฆนี้รู้แล้ว เดี๋ยวแดกชิวก่อน ให้นางก็ทำเหี้ยแล้วเนี่ย ต้องทำส้นตีนเลย ยิง ไอ้สีฟ้านี่คืออะไรวะ ลองเอ้ย พลังขึ้นเต่ากูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้มีคนใช้เฮียเท่ว่ะ เอาละมึงเตรียมโดนพลังขึ้นเต่าได้ พลัง ขึ้นเต่า โอ้ตายห่าเลยทีเดียวไอ้สัตว์ <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยโหดเว้ย ใช้ได้กี่ทีวะ ลืมดูว่ะไปก่อนนี่อ่ะ มีคนเห็น เจอพลังขึ้นเต่าสถานฟ้าไปครับ เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนนี่ คงใช้ได้ไม่เยอะหรอก เจอเหยื่อแล้ว พลังขึ้นเต่า ไม่ตายว่ะไม่ตายเอาปืนไปแดก เจ๋ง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  ใช้ได้3 ครั้งเว้ย มีอะไรแปลกๆไว้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนั้นก่อนดีกว่า มันเปลี่ยนไปแล้วอะ เดี๋ยวเพื่อเปิดที่เดี๋ยวเพื่อปลดล็อก โอ้โหใช้กันหน้าดูเลยพลัง ฝึกกันง่ายเลยฝึกกันเกลื่อนเลย ใช้กันง่ายขึ้นครับ โอ้คุณนี่ฝึกตั้งนานนี่เหี้ยพอจะยิงได้ขนาดนั้น กูมาแล้วเดียวเองใช้ได้เลย เมื่อกี้ไม่ได้ทันดูน่าใช้ได้3 ครั้ง เอาละมีเหยื่อเยอะ เหยื่อโดนพลังขึ้นเตา พลังขึ้นเตา เฮ้ยมันหมุนได้ด้วยเว้ย เดี๋ยวหมดแล้วเยอะมีใช้ได้3 ครั้ง เดี๋ยวกูเข้าสำรวจนู่นก่อน โอเคเปิดแมป เอาแล้วไงเฮียออกไงคราวนี้ เอาแล้วไง เวลาเรามีสลิงอยู่ หาของก่อน เอ้ยคนยิงคนยิง ที่หนึ่งต้องมาเว้ยเฮ้ยโดนแล้วไปแล้ว เป็นไอเทมที่ต้องมีอันนี้ ไป กูออกมาทำไมนอกวงเนี่ย เหี้ย คือดีสูงไว้ก่อนครับ เขาบอกว่าที่สูงได้เปรียบ ไม่เห็นมันเลยวะอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ หาไม่เจอเราต้องโหนสลิงหนีก่อน โอ้ย บูมาไม่สามารถ จะหอบแบบซูเปอร์ไซย่าได้ครับเลยต้องใช้สลิง อ้าว ไงเป็นงั้นน่ะ เอาไอ้เหี้ยบั๊ก เอ้า ยืดแขนข้างขาไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยโหดีไม่เจ็บ เอาทำไงอ๋อเปลี่ยนปืนหาย เราได้เหยื่อแล้วมีคนยิงอย่างนั้น ช่วยเรามาช่วยเรามาช่วยแจม เรามาช่วยแจม ปังเรียบร้อย เมฆสีทองเนี้ยเอ้ยมีคนยิงคนยิง แมวเดี๋ยวไปดีกว่าไม่เสี่ยง กูต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ วงบีบแล้วเข้าวงก่อนกู บูมานอยอดนักประดิษฐ์ครับ มีสลิงไม่ต้องกลัว หลบแม่งมันยอดต้นไม้ไอ้สัตว์ มันหาไม่เจอหรอก เฮ้ย ไอ้ยี่มันรู้ได้ไงวะ เอ้าไอ้สัตว์เอ้ย มันพยายามจะยิงหาเราอยู่เนี่ยเราโหดไปหามาเลยโอ้ยโหอยากตายนักใช่ไหม ปังฮารี่ฮารี่ฮารี่ วอนตายขอโทษนะครับพี่เอ มันสมควรตาย เดี๋ยวไปแท็กซี่มิเตอร์โอ้โหขึ้นสตาร์ท35เลย ตรงไปข้างหน้าเลยพี่ อะไรวะแป๊บเดียว50เอ้ยแต่กัน โอ้โหเสียงดังมากเลยสัตว์คุณนึกว่าอยู่แถวนี้ ไปไหนครับ ตรงไปก่อนค่ะ มันไม่มีทางไปแล้วลูกพี่ไม่มีทางไปจอด เดี๋ยวกูโหนสลิงไปเอง ขึ้นไม่ได้ติดเอาไอ้เหี้ยมีหมาอีก เอาหมามาขี่ ไม้อูขี่ได้ดี แน่เออ แน่ตัวเสือกอีก เติมชิวก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ชอบเสือก ชอบเสือกชอบเสือก เราจะไปไหนกันดี อยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอสัตว์ปาระเบิดไฟมา เราจะตกตะหนืดตะหนกตื่นหนกมันจะรู้ทันทีเราเอ้ย ยิงจากไหนวะ ไอ้เหี้ย ไปก่อน เมฆสีทอง เอาเมฆสีทองมา ตรงนู้นก็ยิงอีกโอ้ โหนเมฆสีทอง คือมันอยู่ต้นไม้ เติมชิวก่อน มันไม่เห็นกู จ้างไงมันก็ไม่เห็นกูอยู่บนยอด มันยิงไงนั่นอยู่แง่เลย เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยมันยิงต้นไม้ว่ะไอ้สัตว์นึกว่ายิงคน ไอ้สัตว์ได้ที่สองเลยไอ้เหี้ย แล้วมันก็ไปหาโหลด มาเล่นกันนะครับ Dragon Ball มาแล้ว